วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มีตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อันนี้ช่วงสอนนี่ก็จะเป็นช่วงวัตถุมงคล
จ้ะ
คือจากที่ฟังฟังมานะตอนนี้ทั้งหมดอะ ปัญหาของทุกคนเนี่ยเห็นได้ชัดเลยก็คือเศรษฐกิจมันไม่ดี
มาก
แล้วก็คนที่เคยดีก็แย่ลง อ่าที่ที่แย่อย่างขึ้นล้านมาที่สามสี่คนเนี่ยก็มาพูดถึงเศรษฐกิจที่แย่ลง ตัวเองจากที่เคยเฟื่องเฟื่องมีเงินเป็นพันล้านเนี่ย ทุกวันนี้ต้องมานั่งเก็บเศษสตางค์ใช้ก็มี อ่าก็คือเปรียบเสมือนว่าอยากจะฟื้นกลับไปแบบรวดเร็ว เราก็เลยนึกถึงวัตถุมงคลชนิดหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเป็นวัตถุมงคลเก่ามาก ใช้คำว่าเก่ามากได้เลยนะเพราะว่าเป็นวัตถุมงคลตั้งแต่สมัยเราอยู่จังหวัดยะลา แล้วอันนี้ไม่ใช่เป็นวัตถุมงคลเรา แต่เป็นวัตถุมงคลของสหธรรมิก
ค่ะ
ก็คือเป็นวัตถุมงคลของพวกพวกกัน เพื่อนเพื่อนกันสหายกันเนี่ย สร้างมา สร้างมาแจกสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในยุคนั้น บางส่วนก็ออกให้ทำบุญตามวัด บางส่วนก็แจกสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็คือเป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญคุณพระ เป็นเหรียญสะดุ้งกลับคุณพระก็คือเหรียญนี้ให้ดู
อ๋อเหรียญคุณพระ
เป็นเหรียญคุณพระ เหรียญสะดุ้งกลับ เห็นไหมแจ็คเห็นนะ อืมเอาเอาเหมือนเอา เอาเลยเอาเลยเห็นไหม อืมช่วงนี้เขาต้องอันนี้เขาหน่อย เอฟ ซี เขาเยอะมาก
เอฟ ซี เขาเยอะติดตามเยอะเดี๋ยวนี้เป่าอะไม่ทันเลยอะ
อืม อืมตกกระป๋องมาแล้วสนหน้า
โดนแย่งไง
อืม
เขา เขาต้อนรับน้องใหม่ช่วงเนี้ยต้อนรับน้องใหม่
อืมนั่นแหละ
น้องใหม่ดูแลดี
ก็เป็นเหรียญคุณพระเหรียญคุณพระเนี่ยคือเป็นสะดุ้งกลับ
ค่ะ
พระพุทธที่อยู่ในรูปลักษณ์ของพิมพ์สะดุ้งกลับเนี่ย เวลาพุทธาภิเษกเนี่ย มันจะต้องเสกกลับทั้งหมดเลยเหมือนกับเป็นการเสกกลับร้ายกายดี คาถาทุกบทก็ต้องว่ากลับหลังหมด อ่ามันถึงจะเป็นสะดุ้งกลับของจริง
ค่ะ
แม้กระทั่งการวางจิตในการพุทธาภิเษกหรือวางจิต ในการปลุกเสกเนี่ยก็ต้องวางจิตทวนกลับหมดเหมือนกัน มันถึงจะกลับได้จริง คือวิธีเสกต้องเสกแบบปกติเดินหน้าไปก่อน แล้วก็เสกแบบสะดุ้งกลับก็คือเสกกลับหลังตามกลับมา
อื
เปรียบเสมือนเป็นการแก้ดวงกลับดวง
ม ค่ะ
อ่าก็คือว่าด้วยเรื่องคุณพระก็คือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยกลับดวง ถ้าถามว่าพระปกติเนี่ย เราต้องการพระเครื่องที่ดีทางเรื่องกลับดวงหนุนดวง
แก้ดวง
แบบตัวจริงๆในยุคใหม่ที่เสกกันได้แบบจริงๆเนี่ย เราบอกเลยนะเกเอเหรียญรุ่นเนี้ยเราเอาไปให้เกจิอาจารย์ในยุคนั้นเสกหลายรูปเอาไปให้อาจารย์ทองเสกอาจารย์ทองเห็นเหรียญปุ๊บอุ้ยหมอเหรียญนี้สะดุ้งกลับนะ
อืม
บอกครับอาจารย์หมอรู้ไหมสะดุ้งกลับเสกไงรู้ครับอาจารย์เสกถอยหลังหมดเลย แล้วหมอรู้ว่าไงว่าเราเสกถอยหลังได้บอกก็อย่างอาจารย์ก็ต้องเสกได้อะแกก็หัวเราะแกบอกตั้งไว้
อืม
ก็อยู่หน้าอยู่ที่หัวนอนของอาจารย์ทองวัดสำเภาเชยเนี่ยอยู่สามคืน คืออาจารย์เสกอยู่สามคืนถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่เป็นธรรมดาปกติอาจารย์เสกแป๊บเดียว
โอ้ ใช่ใช่
แต่เหรียญเนี่ยเสกอยู่สามคืน พอออกจากอาจารย์ทองวัดสำเภาเชยมาเนี่ยเราไปให้หลวงพ่อดำวัดใหม่นภาราม ตากใบ เสกอีกเหมือนกัน
คนนี้ก็เก่งใช่ไหมอาจารย์
ก็ก็เบอร์เบอร์เบอร์ต้นต้นนราธิวาสอ่ะเป็นเกจิยุคเบอร์ต้นต้นของนราธิวาสเอาไปให้หลวงพ่อดำหลวงพ่อดำจับปุ๊บ
อืม
อุ้ยท่านทองเสกแล้ว รู้เลยว่าอาจารย์ทองวัดสำเภาเชยเสกมาแล้ว
อือหือ
แล้วจะเสกอะไรวะก็ไม่รู้ผมอยากให้อาจารย์เสก คุณรู้ไหมเหรียญคุณพระเนี่ยที่คุณเรียกเหรียญคุณพระคุณพระคุณเนี่ย ต้องเสกยังไงแล้วบอกรู้ครับต้องเสกถอยหลัง แล้วคุณมั่นใจยังไงว่าเราจะเสกถอยหลังได้บอกอาจารย์เสกพระได้ก็ต้องเสกถอยหลังได้ผมรู้ สรุป อยู่ในโบสถ์วัดใหม่นภารามหนึ่งอาทิตย์
อืมอีกหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์ก็คือลงลงโบสถ์ทุกวันเลย ลงปลุกเสกทุกวันเจ็ดวันหนึ่งอาทิตย์ทีแรกเราก็จะเสกแป๊บเดียวก็บอกว่าไม่ได้ เหรียญคุณพระเนี่ยคือคนเกิดทั้งเจ็ดวันเลยที่ ที่แขวน คือมันต้องแก้ดวงคนได้ทั้งเจ็ดวันคือท่านเก่งในเรื่องการแก้ดวงนะ
อ่ะแก้ดวง
เก่งมากเลยแหละหลวงพ่อดำเนี่ยท่านก็เลยเสกทั้งเจ็ดวันเหมือนก็แก้แก้ได้ทั้งเจ็ดวันไม่ว่าเราจะเกิดวันไหนก็คือแก้ได้ทั้งเจ็ดวัน
และนี่เรียกว่าเนื้ออะไรคะอาจารย์
เป็นเนื้อทองแดงเป็นเหรียญเนื้อทองแดงธรรมดาเนี่ย
อ๋อไม่ได้ลมดำด้วยใช่ไหม
ที่ปั๊มมา ทองแดงลมดำธรรมดา
อืม
ไม่ได้เป็นเนื้อโลหะอาถรรพ์ไม่ได้เป็นอะไรเป็นเป็นเนื้อโรงงานธรรมดาเจตนาคือต้องการสร้างมาแจกศาลจังหวัดกับเอาเงินไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดบางวัด
ค่ะ
เท่านั้นเองคนสร้างคิดมาแค่นั้น แล้วก็ยุคนั้นเนี่ยเรานั่งกรรมฐานไม่ขาด คฤหัสถ์คนเนี้ยก็คือเป็นสหธรรมิกเนี่ยเลยส่งพระมาให้เราช่วยเสก เราก็เลยยังเอาพระเนี่ยไปให้ครูบาอาจารย์เราที่เราเชื่อมือเนี่ยไล่เสก ห้าหกองค์ แต่ที่ทีเด็ดเลยคือหลวงพ่อขาววัดพระพุทธนราธิวาส ปกติเนี่ยอาจารย์ขาวเนี่ยหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยแกจะไม่ค่อยเสกพระ แต่เราเอาพระเหรียญคุณพระไปท่านบอกว่าเหรียญเนี่ย ต่อไปวันหน้าจะเป็นเหรียญที่หายากและมีราคา ให้ให้เก็บรักษาไว้ให้ดีเพราะท่านก็เสกเต็มที่อีกสามคืน สามคืนนี่คือเป็นการอยู่กินนอนที่วัดเลยของเราทั้งสามวันซึ่งปกติเนี่ยท่านจะไม่ค่อยให้คนเข้าไปยุ่มย่าม แต่เราก็อยู่ทั้งสามวันแต่ที่โหดกว่านั้น ตาหลวงเราเนี่ยสมัยนั้นไม่มีใครเข้าไปยุ่งกับตาหลวงเลย ตาหลวงเขียววัดห้วยเงาะเราเนี่ยไม่มีใครเข้าไปยุ่งกับท่านเลย
คือตอนนั้นยังไม่ดัง
ไม่คือดังระดับหนึ่งแต่ไม่ fever ขนาดนี้
คือไม่ได้ทั่วประเทศขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ทั่วประเทศแบบนี้ วันๆคนไปหาท่านเนี่ยส่วนใหญ่เป็นชาวบ้าน
พูดง่ายๆคือดังเฉพาะท้องถิ่นตรงนั้นอืม
ท้องถิ่นก็คือจะเป็นชาวบ้านไปสะเดาะเคราะห์ ไปต่ออายุเติมรถอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
มีแต่ว่าไม่ไม่ fever ขนาดนี้
อืม
เราก็เอาเหรียญเนี่ยไปให้ตาหลวง ตาหลวงจับเหรียญมาแกก็ยิ้มยิ้มแกรู้ไหมว่าเสกทุกรูปพูดเหมือนกันว่ารู้ไหมว่าเสกยังไง คือ เหมือนกำลังจะเตือนเราว่าการทำพระสะดุ้งกลับเนี่ย จะต้องวิธีการเสกวิธีการวางจิตวิธีการพุทธาภิเษกเนี่ย มันต้องกลับทั้งหมดจริงๆมันถึงจะใช้ได้ ฮะอะไรก็เลยเป็นข้อดีเราก็เลยได้ ความรู้เรื่องเนี่ยมาจากการเสกพระครั้งเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ถามว่าตัวเราจะสร้างพระสะดุ้งกลับไหมบอกเลยนะตั้งแต่ทางวัตถุมงคลมา ไม่เคยสร้างพระสะดุ้งกลับด้วยตัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะเรารู้ว่าทำยาก ทำในที่นี้คือทำเป็นรูปลักษณ์อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ยาก แต่เสกให้เห็นผลจริงเนี่ยยากยากจากการที่เราเอาเหรียญรุ่นเนี่ยไปให้เกจิอาจารย์เนี่ย ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือเสกเนี่ย ทุกรูปพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเสกยาก ระดับอภิญญาจิตกันขนาดนี้ยังบอกว่าเสกยาก แล้วมนุษย์ขี้เหม็นอย่างเราได้จะไปเสกเนี่ยต้องคิดให้ดีเลย
อันนี้สร้างปีไหนอาจารย์
สี่หก
สี่โห
สองห้าสี่หก คือเหรียญเนี่ยมาอยู่ในมือเราสองห้าสี่หกที่เราพาพุทธาภิเษก ตั้งแต่ปีสองห้าสี่หกถึงสองห้าสี่แปดอยู่กับเราสองปี และเราถึงแจก ให้สถานการณ์ใต้
อืม
ปีสี่หกสถานการณ์ใต้ยังไม่มีด้วยนะ
ใช่ใช่
แต่คารวะคนเนี่ยบอกว่าต่อไปสามจังหวัดจะวุ่นวาย
อืม
ความเจ๋งของเขานี่ก็เจ๋งนะไอ้มิกไซดีนะปีสี่หกยังไม่มีสถานการณ์ใต้นะ
ใช่ใช่ใช่ยังไม่มี
แต่เหรียญเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาก่อนโดยเขา
คือเขารู้เลยว่าต้องมี
เขารู้ว่าต่อไปสถานเขาบอกว่าครูบาอาจารย์เขาหลายรูปพูดว่า ภาคใต้ชายแดนใต้เนี่ยต่อไปเนี่ยจะเป็นกาลียุค
อืม
อาจจะมีการเข่นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของคนสองชาติก็คือสองศาสนาอย่างรุนแรง ให้สร้างเหรียญคุณพระสะดุ้งกลับเนี่ยกลับร้ายกายดีแจกออกไป อ่าก็เปรียบเสมือนว่าจะช่วยบรรเทาภัยได้
ค่ะ
บรรเทาเหตุเพศภัยได้ท่านก็เลยสร้าง แล้วก็ส่งมาให้เราล้วนๆเลย แล้วไม่น้อยนะครับแสนเหรียญ สร้างเหรียญแบบนี้แสนเหรียญ
แสนเหรียญเลยเหรอ
ส่งให้เราทางรถไฟ
อือหือ
ลงที่ยะลาแสนเหรียญเราต้องไปรับเหรียญที่สถานีรถไฟเป็นลังๆอ่ะ แสนเหรียญ
อือหือ
แล้วเราก็เอาเหรียญทั้งแสนเหรียญเนี่ยให้เกจิพุทธาภิเษกรูปสุดท้ายคือตาหลวง คือพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะหนึ่งพรรษาเต็มเต็มเลย แล้วก็หลังจากนั้น ปีสี่เจ็ดมีการปล้นปืนค่ายปีเหลงนราธิวาสนั่นแหละคือจุดประเด็นแห่งการมีสถานการณ์ใต้แล้ว
อือหือ
ก็คือเหรียญเนี่ยสร้างสี่หกเสกแจกสี่เจ็ด เริ่มแจกปีสี่เจ็ดปลายปีเดือนธันวา ก็คือเกือบเกือบสองปีแก่การที่มาอยู่ในมือเราเลย
อันนี้ก็เท่ากับมาแก้สถานการณ์ใต้เพื่อแจกด้านนี้ด้วย
คือเขาเชื่อว่าคือกลุ่มเขาเนี่ยเขานั่งกรรมฐานแล้วเขาก็คือเป็นอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานนี่แหละ
ค่ะ
ฝ่ายหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วย
อืม
อ่าแล้วก็เป็นอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานของฝั่งแม่ชีบุญเรือนด้วย ยุคนั้นเนี่ยเรารู้จักแม่ชีบุญเรือนก็กับกลุ่มนี้แหละ อ่าก็คือเขาก็บอกว่าอ่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยเขานั่งกรรมฐานและครูบาอาจารย์เนี่ยมาบอกว่าจะมีเหตุการณ์นี้ในประเทศไทย
ค่ะ
ให้สร้างเหรียญคุณพระแจก แล้วก็ยังสามารถบรรเทาทุกข์แก่ผู้ เดือดร้อน ในหลายๆเรื่องในเรื่องการแก้ดวงหนุนดวงเสริมดวงแล้วก็กลับร้ายกลายดีได้ เหรียญเนี่ยที่จริงเนี่ยแจกไปหมดแล้ว ไม่เหลือ แต่ลงไปใต้รอบเนี่ย เจอขึ้นมา
อืม
ไอเหรียญชุดเนี่ยเป็นเหรียญที่เอาเงินไปช่วยวัดดอนตะวันออก
ดอนตะวันออก
อ่าปานาเละที่อาจารย์ทองเป็นผู้อุปถัมภ์อยู่
อืม
ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ตอนนั้น เราก็เลยเช่าเหรียญเนี่ยเก็บขึ้นมาทั้งหมดเอาไว้ อ่า
คือสรุปง่ายๆเหรียญเนี่ยปลุกเสกอาจารย์ทอง พอจะ
โอ้เยอะอาจารย์ทอง
อ่า
จานดำ
คนแรกเลยคืออาจารย์พอเราอยู่ในมือเราปุ๊บ เราให้อาจารย์ทองเสกก่อน
คารวะ คารวะคนที่สร้างเนี่ยเสกก่อนไหมอาจารย์หรือยัง
เสกยังไม่เสกเขาเขาเขาส่งมาให้เราเลย
เขาให้พระเสกก่อนอ๋อเขาให้ทำเสกก็ให้อาจารย์เลย
ใช่ไม่เสกเขาบอกเลยว่าให้เราไปเสกเอง
อ๋อ อ๋อเขาไม่เสกเขาทำให้เลย
ไม่เสกเขาทำให้
อืม
ให้เรามาเสกเองเขาบอกว่าครูบาอาจารย์เขาบอกว่าเอามาให้คนเนี้ยให้อาจารย์แขกเนี่ยเป็นคนจัดการ
อืม อืม
อาจารย์แขกทำได้เองนึกสภาพนะเหรียญเนี่ย ถ้าทำต้องมีเหรียญละสามสิบบาท
อันนี้อันนี้มีแค่เนื้อเดียวใช่ไหมอาจารย์
มีเนื้อเงินด้วยแต่หายาก
แต่นี่ทำไมเนื้อออกเป็นลุ้งเลยนะอาจารย์
เนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง
ครับ
เดี๋ยวจะบอกให้ฟังนี่เป็นคาถาที่ดีนะ คือเหรียญเนี่ยเองนี้แค่นี้ก่อนเหรียญทองแดงเนี่ยเหรียญละสามสิบเอ็ดบาทค่าทำ
สมัยนู้นนะ
ใช่
อ่า
แสนเหรียญเป็นเงิน
สารเหรียญก็สามสามล้านหนึ่ง
เขาทำแจกฟรีไม่ขายเลย
อือหื
โอ้โห
อ
เองว่าใจเขาขนาดไหน
สุดยอดอาจารย์
ฮะ เขามีเหรียญเนื้อเนี่ยเหรียญเนื้อเดียวกันเนี่ยแต่หน้าเป็นหน้าเงิน ก็จะมีเหรียญเนื้อเนี่ยหน้าเป็นหน้าเงินแล้วก็เป็นเหรียญเนื้อเงิน แล้วก็มีเหรียญทองคำสิบเหรียญ
อ๋อมีทองคำด้วย
มีทองคำสิบเหรียญแล้วก็มีเหรียญหน้าเงินสองร้อยเหรียญ
อืม อืม
เหรียญเนื้อเงินร้อยเหรียญ อ่า ไอเหรียญพิเศษทั้งหมดเนี่ยก็ส่งกลับคืนเขาหมดเลยพร้อมกับเหรียญเนี่ยอีกหมื่นเหรียญ
อืม ครับ
อ๋อ
คือเราได้ส่งเหรียญเนี่ยให้เขากลับไปหนึ่งหมื่นเหรียญเขาก็เอากลับไปหนึ่งหมื่นเหรียญนั่นนะและที่เหลือเนี่ย และหนึ่งหมื่นที่เขาได้ไปเองฟังดีนะหนึ่งหมื่นที่เขาได้กลับไปเนี่ย เขากลับไปซื้อเชือกล่ม ไปซื้อเชือกล่มอ่ะ คือเหรียญมันเหรียญอย่างนี้ใช่ไหมเขาซื้อเชือกล่มเนี่ย
มา
ใส่
แล้วก็แจกต่อ
ส่งกลับมาอีกหมื่นเหรียญ
อือหื
โอ้โห
ทั้งหมดเลยเอากลับ
อ
คือก็คือก็คือไม่ได้เอากลับแหละ
มาให้แจกทั้งเชือก ไม่ได้เอากลับ
เอากลับไปใส่เชือกร่มให้อีกโอ้โห
ใช่เอาเรามาแจกอีกหมื่นเหรียญและเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากคือประสบการณ์เยอะมาก
คือจริงๆแล้วที่เมื่อกี้เราพูดค้างไว้คือเกจิที่เสกเนี่ย น่าจะเป็นเกจิทั่ว ใต้เลย
เกจิองค์แรกพอเหรียญเนี่ยมาอยู่ในมือเรานะองค์แรกคืออาจารย์ทอง
ครับ วัดสำเภาเชย
วัดสมอเชย
ที่จะนับถือมาก
องค์ที่สองหลวงพ่อดำ
วัด
วัดใหม่นภาราม
ค่ะ
อืม
ตากใบ
ครับ
องค์ที่สามอาจารย์ขาววัดพระพุทธ
ครับ
องค์ที่สี่หลวงพ่อสุขวัดตุยง
โอ้โห
อ่าองค์ที่ห้าอาจารย์แก้ววัดสามะ
โอ้โห
องค์ที่หกตาหลวงเขียววัดห้วยเงาะ
หกองค์ก็พอแล้วอาจารย์
หกลูก อืม
อยู่แล้ว
และแต่ละรูปที่พูดถึงนี่คือ ดูเดือดมีชื่อเสียงทุกรูปในยุคนั้น
พุทธคุณเนี่ยอย่างที่เกจิทุกรูป
กับดวง
ถามอาจารย์ว่ารู้เปล่าว่าเสกไงคือมันต้องท่องถอด
มันต้องว่าถอยหลังหมดเลยอิติปิโส
คาถาถอยหลัง
คือพุทธคุณธรรมคุณสังฆเขาต้องเสกได้บทพุทธคุณ
ค่ะ
ธรรมคุณสังฆคุณแต่ต้องถอยหลัง ทั้งหมดเลย ต้องว่าถอยหลังทั้งหมดเลยไม่ได้ว่าเดินหน้าต้องว่าถอยหลังทั้งหมดเลย
ก็คือพูดง่ายๆสมมติว่าอีปิโสก็โสปิติอิอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์ย้อนย้อนกลับมาอย่างเงี้ยอ๋อ
อ่า ถอยหลัง แล้วเหรียญเนี่ยมันแปลกตรงที่ตอนมาเนี่ยเป็นเหรียญทองแดงรมดำ
อ่าเมื่อกี้ที่ผมถาม
แต่พอผ่านกรรมวิธีการเสกแบบเนี้ย มันอาจจะเป็นในหลักวิทยาศาสตร์ถ้าเองเชื่อแนวแนวนั้นแต่เหรียญเนี่ยตอนอยู่ในมือข้าเนี่ย
อืม ครับ
มันเป็นเหรียญรมดำธรรมดาแต่พอผ่านมาทุกเหรียญมันจะมีผิวม่วงม่วง
เออเนี่ย เออผิวม่วงๆใช่
หนึ่งเลยมันอาจจะอาจเรามองว่าเราอาจจะเกิดจากอากาศหรืออาจจะเกิดจากโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เอาที่อาจารย์เชื่อ
ไม่รู้แต่ถ้ากูเชื่อกูว่ามันเกิดจากพุทธคุณในองค์พระ
อื
อืม
ม
แนวความเชื่อเราเนี่ย
แสดงให้เห็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เพราะคนที่สอง ที่เสกพระได้ผิวสีนี้นะ ใครรู้ไหม
ใครครับอาจารย์
อาจารย์เกือนวัดประดูหมู่
โอ
เพราะเหรียญ้อาจารย์เกือนเนี่ยเหรียญเหรียญรุ่นรุ่นอายุยืนของตาหลวงเกือนเนี่ย
ค่ะ
เป็นเนื้อทองแดงธรรมดาเหมือนกัน แต่พอผ่านพิธีพุทธาภิเษกก็เป็นผิวนี้เลย อ่าแกก็เลยแล้วตาหลวงเกือนเป็นคนหยิบให้ดูว่าเนี่ยเหรียญถ้าเสกแล้วผิวมันจะเป็นแบบนี้ เราก็เออเฮ้ยมันเป็นไปได้เนี่ยวะคือณตอนนั้นนะแต่ถ้าถามเราว่าไอเหรียญที่ผิวกลับแบบเนี้ย แบบโหดๆเลยก็เพิ่งเห็นเหรียญเนี่ยแต่เหรียญเนี่ย
อืม
ตาหลวงเนี่ย มีเหตุการณ์หนึ่งคือเราเนี่ย ช่วงนั้นอ่ะแย่ เพื่อนยืมเงินไม่คืน เพื่อนยืมรถไปชน เพื่อนยืมปืนไปยิงเขาตายคือมีแต่เรื่องโหดๆทั้งนั้นเลยยุคนั้นนะตัวอาจารย์แขกเนี่ยเพื่อนเอาชื่อไปอ้าง อขอเครดิตคนอื่น คือมีแต่เรื่องทั้งนั้นเลยแล้วเราก็ไปหาตาหลวง ตาหลวงเนี่ยสงสัยผมอยู่ในเคราะห์เลยแกก็นั่งนั่งนั่งนับเลย อ๋อ เฮ้ยช่วงนี้นี่เราเรานี่จันทร์เสวยอายุนะ แต่เนี่ยราหูแทรก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบูชาพระจันทร์กับราหู นี่คือมูลเหตุที่เราชอบราหู อ่านี่คือมูลเหตุที่เราชอบราหูแล้วก็เนี่ยเป็นมูลเหตุที่ เราให้ตาหลวงทำราหูเนื้อกะลาหลังเงินให้เรา
ค่ะ
อ่าก็คือมาจากอันนี้ กะลาหลังเงิน
อ่ะ
ที่กลม
อ่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลมๆใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่รูปรูปไปดิเป็นรูปหยดน้ำ
ๆอ๋อ
แล้วก็ ตาหลวงเนี่ยพูดว่าเออเจ้าแขก ไอเหรียญคุณพระไปไหนหมดแล้วอ่ะ อ๋อมีเหรียญคุณพระที่บ้านมี เอาเหรียญนั้นนะเลี่ยมแฝงคอมันกลับดวงได้
อื
อืม
ม
แล้วเราก็เอาเหรียญนั้นนะเหรียญหนึ่งนะเลี่ยมแฝงคอเป็นเหรียญหน้า หน้าเงินเนื้อเนี่ยแต่เป็นหน้าเงินเลี่ยมแฝงคอไว้ แล้วนายทหารขอไปคือมันกลับดวงได้ไอ้เรื่องร้ายที่เจอมันพลิกเป็นดีหมด
อืม
ไอ้เพื่อนคนที่ไปยืมเงินเขาแล้วอ้างชื่อเรา
อืม
อยู่ๆมันก็เอาเงินไปคืนเขาแล้วก็เอาเงินมาให้เรา
เอ้า
แล้วก็บอกให้เงินกูทำไมมึงคืนเขาก็พอแล้ว เฮ้ยกูเกรงใจว่ะกูเอาชื่อมึงไปอ้างเอานี่ละกันกูเหลือมึงเอาไป
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
เออมันเป็นอะไรที่แปลกไงแล้วก็ นอกจากตัวเราเองเนี่ยเพื่อนเราหลายๆคนนะเพื่อนเราหลายๆคนเลยยุคนั้นนะก็ มีหลายคนมากอะ ที่เจอปัญหาลักษณะแบบเนี้ย พอให้เหรียญคุณพระไปเนี่ย พอแฝนปุ๊บมันกลับพลิกดวงได้จริงๆเราก็เลยมองว่าเออเหรียญคุณพระเนี่ยมันน่าจะเหมาะ กับสภาวะตอนนี้ เราก็เลยเออเอาให้เอาเหรียญคุณพระมาให้เช่าแล้วกัน
อืม
อืมก็คือจะเป็นเฉพาะสมาชิกในรายการมาตัดสยามเนี่ย ที่จะมีเหรียญคุณพระ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ